まあまあまあ、このレベルまで来たとしたら、またね、さらにリーグ戦でもまたアップして、ね、また代表来たらまたさらにアップするっていう形にして、ね、自分たちのレベルをどんどん上げていきましょう。
นะตอนนี้เรามาถึงตรงนี้แล้วกลับไปทีมไทยลีกเราก็พยายามขึ้นมาอย่างนี้ แล้วกลับมาทีมชาติให้ไม่ดีกว่าที่ไทยลีกพยายาม level up ขึ้นมาเรื่อยๆพยายามทำผลงานให้ดีขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเราพยายามพัฒนาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ
ね、まあ、ここはワールドカップでね、使用したスタジアムですけど、
สนามนี้เป็นสนามที่ใช้แข่งบอลโลกที่ผ่านมานะครับ
ね、実際にまあね、今度はね、違う場所ですけども、ね、やっぱりワールドカップに出て、ね、こういうなんかこうハードなね、試合をやって、で、勝って喜んでっていうことをしたいのでね。
นะโค้ชต้องการให้ว่าสนามต่อไปไม่ใช่สนามนี้แต่ว่าเรามีโอกาสจะไปบอลโลกเพราะนั้นพยายามทำให้ได้ชนะและมีความสุขกับมันนะก็ไปด้วยกันนะครับ
ね、また頑張ってみましょ
นะสู้ๆมาด้วยกันนะทุกคน
う。ね、本当にありがとうございました。
ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ช่วยงานหรือทำงานในวันนี้งาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม ช่องสาระดีกีฬาเด็ดครับ หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายอุซเบกิสถานไป1-2 หลังจากจบการแข่งขันนะครับ มาซาทาดะอิชิอินะครับก็ได้ พูดคุยกับนักกีฬาว่าหวังว่านักกีฬาทีมชาติไทยจะนำประสบการณ์จากเอเชียนคัพ 2023 ครั้งนี้ไปปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาตัวเองกับสโมสร เพื่อยกระดับทีม เมื่อกลับเข้ามาในทีมชาติก็ขอให้ดีกว่าการแข่งในลีกเป้าหมายของเราอยู่ที่การไปฟุตบอลโลก 2026 เอาใหม่นะทุกคน หลังจากคลิปนี้ครับถูกเผยแพร่ลงบนโลกออนไลน์ แฟนบอลต่างหลั่งไหลเข้ามาชื่นชมและขอขอบคุณโค้ชสตาฟโค้ช พร้อมนักกีฬาที่ทุ่มเทเพื่อชาติและความสุขของแฟนบอลท่านผู้ชมครับเรามารับฟังความคิดเห็นกันเลยว่าแฟนบอลมีความคิดเห็นอย่างไรต่อทางด้านนักฟุตบอลสตาฟโค้ช และ หัวหน้า ผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดนี้ครับ เรามาเริ่มต้นด้วยความคิดเห็นของท่านที่หนึ่งนะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าเมื่อก่อนดูทีมไทยคือลุ้นอย่างเดียวว่าอย่าโดนเยอะแพ้ให้น้อย วิ่งวิ่งสู้น้อย อย่าโยนเกมนะ แต่ตอนนี้การดูบอลทีมชาติไทยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปขอบคุณที่ทำให้เราดูฟุตบอลอย่างมีความสุขอีกครั้ง แพ้ชนะไม่สำคัญครับ มาถึงความคิดเห็นท่านต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าน่าชื่นชมทั้งโค้ชทีมสตาฟและเหล่านักเตะทุกคนถึงแพ้แต่เห็นการพัฒนาของทีมไทย และเห็นความเป็นทีมเวิร์กที่แท้จริง โค้ชพูดได้ดีมากด้วยสู้ต่อไปนะครับทุกคนครับ ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าเป็นกำลังใจให้ครับจบภารกิจแล้ว เริ่มภารกิจต่อไปสู้ไปด้วยกันเชื่อมั่นและศรัทธาไปพร้อมๆกัน ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าครั้งนี้ล่ะผมดูบอลที่แพ้แต่ไม่เสียใจเลยครับ เล่นดีสุดๆความคิดเห็นท่านต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าฟุตบอลไทยก็เท่าเดิม4ปีที่แล้วก็ตกรอบ16ทีม ความคิดเห็นของแฟนบอลท่านต่อมานะครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าแพ้เสียดายแต่ก็ไม่เสียใจ วันนี้เราทำดีที่สุดแล้ว เทคนิคของโค้ชวางแผนมาดีมากๆให้โอกาสอิชิยาวๆเรามีสไตล์และวิธีการที่ดีพัฒนาต่อไป เรามีลุ้นในฟุตบอลโลกแน่นอน วันนี้ภูมิใจมาก ทุกคนทำดีแล้วถ้ามีเจเอกนิษฐ์มุ้ยผมว่าเราไม่แพ้แน่นอน คัดเลือกฟุตบอลโลกขอให้ครบทีมมาในทุกตำแหน่ง เตรียมตัวสั้นๆทำได้ขนาดนี้ดีแล้ว ครึ่งหลังเราทำได้ดีมากๆขอส่งสารไปถึงโค้ชและนักเตะทุกคนสู้ต่อไปครับเราเป็นกำลังใจให้ มาถึงความคิดเห็นของแฟนบอลท่านต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าขอบคุณทีมสตาฟโค้ชขอบคุณอาจารย์อิชิอิขอบคุณนักเตะทุกคนพวกคุณคือความภาคภูมิใจ ความคิดเห็นของแฟนบอลท่านต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า แพ้ชนะเป็นเรื่องปกติของกีฬาแต่ได้ประสบการณ์ล้ำค่ามาก ชื่นชมและเป็นกำลังใจให้นักเตะและสตาฟโค้ชทุกคนทำหน้าที่ต่อไปนะครับ ความคิดเห็นของแฟนบอลท่านต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับครั้งนี้ถือว่ายกระดับการเล่นได้ดีมากขอบคุณทุกท่านครับ มันต้องพัฒนาให้ดีกว่านี้ ถ้าเราทุกคนมุ่งมั่นและตั้งใจพัฒนาเสริมทักษะแท็กติกและเทคนิคในอนาคตเชื่อว่าสู้เขาได้แน่นอน มาถึงความคิดเห็นของแฟนบอลท่านต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ทำได้ดีมากสำหรับวันนี้ เราเกือบจะกลับมาได้หลัง 1-1 ถ้าไม่ใช่เพราะประตูที่โชคร้ายเล็กน้อย พวกเราภูมิใจในตัวคุณ Go Go Thailand ความคิดเห็นของแฟนบอลท่านต่อมานะครับเป็นแฟนบอลจากต่างประเทศได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าไทยแลนด์เล่นได้ดีมาก พวกเขาแสดงให้เราเห็นเกมที่แข็งแกร่ง ขอบคุณขอให้โชคดี มาถึงความคิดเห็นของแฟนบอลท่านต่อไปนะครับฝากถึงทีมชาติไทยนะครับอาจจะขาดความมั่นใจไปหน่อยแต่ก็คุมเกมได้ดีอยู่ โอกาสหน้าใส่ให้เต็มที่นะครับไม่ต้องกลัวแพ้ เล่นด้วยความมั่นใจและห้าวหาญไปตามเทคนิคที่ฝึกซ้อมมาเป็นกำลังใจให้ต่อไปครับ มาถึงแฟนบอลท่านต่อมานะครับได้เข้ามาให้กำลังใจนักกีฬาทีมชาติไทยและสตาฟโค้ช พร้อมทั้ง หัวหน้าผู้ฝึกสอน ขอเป็นกำลังใจให้อิชิอิและทีมงานตลอดจนนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดนี้ให้เดินหน้าประสบความสำเร็จในการคัดเลือกฟุตบอลโลกรายการต่อไป มาถึงความคิดเห็นของแฟนบอลท่านต่อไปนะครับชอบโค้ช ตรงไปตรงมาดีต้องพัฒนาทั้งระบบ มาถึงความคิดเห็นของแฟนบอลท่านต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าน้ำตาซึมครับผม 43 อัพ รักและชอบฟุตบอลมาตลอดโดยเฉพาะทีมชาติไทย ดูตั้งแต่ยุคก่อนปิยพงศ์จนกลับมาเชียร์ทหารอากาศ จนถึงนั้นนี้ รู้สึกตัวว่าเราเป็นรองเยอะแต่เซอร์ไพรส์หนึ่ง อิชิอิเล่นอะไรแต่เขาละเอียดมากกับการทำเกม พลาดนิดเดียวเราโดน 1-0 ถ้าเสมอ 0-0 นะครึ่งหลัง สู้ก้อยแน่นอนต้องบอกว่าหน้ามือเป็นหลังมือ มาถึงแฟนบอลท่านต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ขอบคุณโค้ชอิชิอิขนาดแพ้แต่ทัศนคติของโค้ชยอดเยี่ยมมากๆครับ ทำให้ดีขึ้นในแมตช์ต่อไป ความคิดเห็นของแฟนบอลอีกท่านหนึ่งนะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า อาจารย์ชี้ข้อมูลต่างๆให้แล้ว นำข้อมูลนี้กลับไปพัฒนาตนเองให้แข็งแกร่งขึ้น เราจะกลับไปอัดจีนและเกาหลีในฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกให้ได้สู้ๆครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับท่านผู้ชมท่านมีความคิดเห็นอย่างไรสำหรับตัวผมเองนะครับได้ดูแมตช์การแข่งขันในครั้งนี้ตั้งแต่เริ่มจนจบนะครับต้องขอบอกว่าทีมชาติไทยเรา ศรัทธากลับมาแล้วนะครับ นักกีฬาทุกคนเล่นได้ดีแต่มีบางจังหวะบางโอกาสที่เรายังสู้เขาไม่ได้พัฒนากันต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องสาระดีกีฬาเด็ดขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วพบกับผมใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ